สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้มีดอกไม้แปลกๆมาอวดนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าดอกอะไรนะคะ พอดีเลยว่า กระถางนี้ เห็นว่าไม่มีอะไร บ้านไร่วังพยอมก็เลยเอากระถางนี้มาฟั่มไว้นะคะ ก็เห็นเขามี เป็นตุ่มเก็บอาหารนะคะ ก็เลยเอามาวางไว้เฉยๆ ตอนนี้เขาเกิดออกดอกขึ้นมาแบบนี้อะค่ะ แล้วก็ไม่มีใบนะคะ เขามีตุ่มเป็นที่เก็บอาหารนะคะสำหรับพืชบางชนิดนะคะนี่ค่ะ เต็มเลยนะคะ แล้วเขามีดอก เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จำไม่ได้นะคะ เพราะว่าทุกปีก็ยังไม่เคยเห็นดอกสีนี้หรือว่าดูไม่ทั่ว ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้จัก ช่วยบอกด้วยนะคะ เพราะมีความสงสัยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเง่าเขาหัวต้นเขาก็ใหญ่ด้วยนะคะ แต่ไม่มีไม่มีใบนะคะ แล้วก็กำลังจะแตกหน่อขึ้นมาใหม่อีกด้วยนะคะนี่ค่ะ แต่มีดอกที่สวยนะคะ เหมือนกล้วยไม้ดินชนิดหนึ่งก็เหมือนนะคะ หรือจะเป็นดอกของเปราะ เปราะหอมเปราะไม่หอมนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าเพิ่งไปเจอกระถางนี้ก็ตั้งอยู่หลายปีนะคะ ก็เพิ่งจะเก็บมานะคะ ก็เอากระถางมาใช้ ประโยชน์อย่างอื่นก็เห็นจะเอาดินทุบออกก็เห็นมีหัวของเขาอยู่แบบนี้ก็เลยปล่อยไว้ก่อนนะคะ วันนี้เดินมาดู อ้าว เขามีดอกสวยแบบนี้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้จักก็ บอกด้วยนะคะ นี่ค่ะรอยเขาออกดอกมา โรยไปบ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือลำต้นของเขานะคะ แล้วก็กำลังแตกหน่อด้วยนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูด้วยความสงสัยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ